คำถามน่าสนใจจะเลือกชุดชั้นในยังไงให้ถูกใจแฟนคะ
ค่ะ อืม
แนะนำหน่อย
เพียวคอลลาเจนไตรเปปไทด์ของ UTS คอลลาเจนจากเกล็ดปลาทะเลน้ำลึก ดูดซึมง่ายคืนความอ่อนเยาว์ให้ผิวคุณ โปรโมชั่นพิเศษ 1 กระปุก 520 บาท ลดเหลือ 490 บาท พิเศษซื้อตอนนี้ 3 กล่อง ลดเหลือ 1,000 บาท สั่งซื้อได้ทุกช่องทาง โทร 0832993223 ID Line 0832993223
อ
ต้องถามแฟืนค่ะไม่ใช่ถามหมอ
ม <laughs>
อันนี้บอกเลยว่าจะเลือกชุดชั้นในให้ถูกใจแฟนน่ะต้องถามแฟนเพราะว่าผู้ชายแต่ละคนมีความชอบไม่เหมือนกันบางคนอาจจะชอบแบบเรียบร้อยบางคนอาจจะชอบแบบสาวหวานเป็นลูกไม้บางคนอาจจะชอบแบบเปรี้ยวแบบจีสตริงหรือบางคนอาจจะชอบแบบไม่ให้เธอใส่เลยก็ได้
ใช่ ค่ะ เออ อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
อยากรู้ว่าเลือกแบบไหนให้ถูกใจแฟนเนี่ยต้องถามเจ้าตัวเขาเลยค่ะหรือว่าแบบอาจจะแอบ
ค่ะ
ส่องๆว่าเขาแบบชอบดูแบบคนใส่แบบไหนแต่ว่าหมอว่าถามดีกว่าเพราะว่าบางทีบางคนน่ะสิ่งที่เขาชอบดูนางแบบใส่เขาก็ไม่ได้ชอบให้แฟนเขาใส่นะ
อืมอืมอืมจริง
เออเพราะฉะนั้นลองถามแฟนดูบอกว่าเอ๊ะเธอชอบแบบไหนแล้วก็ลองไปซื้ออันนั้นมาเป็นเซอร์ไพรส์วันเกิดให้เขาหรืออะไรก็ว่าไปค่ะ
ค่ะนะก็ลองดูว่า เออเอาจริงๆแล้วก็สองคนคุยกันดีที่สุดเหมือนที่เราพูดกันทุกเรื่องคุณหมอฟ้าเนาะเป็นแฟนกันอยู่ด้วยกันคุยกันอาจจะต้องหาวิธีสื่อสารกันนิดนึงแหละว่า
ใช่ ใช่
ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออ